เจอปลาแก้มช้ำใหญ่แล้วครับ อยู่ตรงนี้ครับ มันไม่ยอมนิ่งนะ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ แก้มช้ำครับ ตัวนี้ถือว่าไซส์ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ไซส์เอาเรื่องเลยครับนี่